กรวยดอกไม้สำหรับไหว้ครูค่ะ มาดูวิธีการทำกรวยกันก่อนนะคะ ก่อนอื่นจะใช้ใบตองสองใบค่ะ ซ้อนกันแบบนี้ แล้วม้วนให้เป็นกรวย จากนั้นพับชายกรวยลงมาแบบนี้นะคะ เก็บรายละเอียด ต่อมาเราจะทำไม้กลัดนะคะ เราจะเพิ่มรายละเอียดด้วยการเสียบดอกพุดแล้วก็ดอกรักค่ะ ให้มีลักษณะเหมือนปิ่นปักผมนะคะ เข้าไปกับไม้กลัดแบบนี้ แล้วนำไปกลัดเข้ากับกรวยใบตองของเราค่ะ ท้ายของไม้กลัดก็จะยึดด้วยดอกพุดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพิ่มรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้กับชิ้นงานใบตองของเราค่ะ ก็จะได้กรวย ส่วนต่อมาก็จะเป็นการทำดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ก็เป็นหัวใจหลักของกรวยดอกไม้ไหว้ครูนะคะ ก็จะใส่เข้าไปด้วยหญ้าแพรกนะคะ ในส่วนของหญ้าแพรกความหมายก็คือ ความเจริญเติบโตงอกงามของสติปัญญาค่ะ ดอกเข็มก็หมายถึงสติปัญญาที่แหลมคมนะคะ ส่วนดอกมะเขือ อันนี้ไม่มี เราใส่เป็นมะเขือพวงแทน หมายของดอกมะเขือก็คือความอ่อนน้อมถ่อมตนที่ศิษย์มีต่อครูบาอาจารย์นะคะ ข้าวตอกก็หมายถึงความรู้ที่แตกฉานอย่างเป็นระเบียบ ถ้าหาไม่ได้เราก็ยกเว้นในส่วนของข้าวตรอกไปก่อนนะคะ กลายเป็นดอกไม้ที่สวยงามแทน เมื่อได้ช่อดอกไม้ธูปเทียนแล้วเราก็นำมาติดตั้งเข้ากับกรวยแบบนี้ก็จะได้แล้วค่ะ กรวยดอกไม้ธูปเทียนสำหรับบูชาครูไหว้ครูค่ะ